ร้อยนะครับ ดูสีน้ำมันเบรกนะครับ ค่อนข้างที่จะคล้ำมากนะครับ อันนี้ใช้มาประมาณสัก ห้าหมื่น กิโลได้นะครับ ไม่เคยถ่ายเลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องของเราด้วยนะครับ
สวัสดีนะครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกนะครับ ในรถยนต์ Honda City 2012 นะครับ ก็วันนี้ก็ผมจะใช้น้ำมันเบรกของ Twister นะครับ Twister Brake DOT สี่ นะครับ ตัวนี้ได้ชื่อว่าเป็นน้ำมันเบรกขี้ฟ้องนะฮะฉายาของตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวจะมาลองกันดูนะครับ อุปกรณ์ที่จะต้องใช้นะครับ หลักๆเลยตัวที่หนึ่งนะครับ ผมจะใช้เจ้าตัวตัวดูดนะครับ ก็คือที่เอามาจาก ตัวน้ำยาสระผมหรือว่า อยู่ในห้องน้ำของเราเองนะครับ ก็คือมันมีอยู่แล้วนะครับ เราเอามาแล้วก็ต่อสายนะครับ ผมจะต่อสายเพิ่มนะครับ ต่อสายเพิ่มเพื่อที่จะเอาตัวนี้แหย่เข้าไปในเจ้าตัวกระปุกน้ำมันเบรกนะครับ เพื่อที่จะได้ดูดได้ง่าย ๆนะครับตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ ต่อมานะครับก็จะใช้เป็นกระป๋อง นะครับกระป๋องพลาสติกนะครับ เพื่อที่จะใส่น้ำมันเบรกเก่านะครับ ให้มันอยู่ในตัวนี้เลยนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่เลยนะครับ ผมจะใช้เป็นเจ้าตัววาล์ววาล์วทางเดียวนะครับ สังเกตดูนะครับ เป็นวาล์วทางเดียวหน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งต้นทางนะครับ มันก็จะไหลตามลูกศรนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ ผมจะเสียบไปที่ เจ้าตัวที่เราปล่อยน้ำมันเบรกออกมาที่ที่ตรงล้อนะครับ แล้วก็ผ่านวาล์วตัวนี้นะครับ ป้องกันอากาศไหลไหลย้อนนะครับ ผมมันจะ ทำให้เราสามารถทำงานคนเดียวได้นะครับ ผมตัวนี้นะครับหนึ่งตัวนะครับ โอเคนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นประแจนะครับ ประแจ เบอร์สิบนะครับ แบบนี้นะครับ ประแจเบอร์สิบ นี่เลยนะครับ ประแจเบอร์สิบนะครับหนึ่งตัวนะครับ อุปกรณ์หลักๆ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็น้ำมันเบรกนะครับ ตัว ที่เราจะต้องใช้ผมจะซื้อมาเผื่อไว้สองลิตรนะครับ เผื่อ ไล่น้ำมันเก่าออกให้หมดนะครับ ทั้งสี่ล้อนะครับ โอเคนะครับ ก็น้ำมันเบรกใน Honda นะครับ แนะนำให้ใช้ดอทสามขึ้นไปนะครับ ดอทสามถึงดอทสี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของทางด้านคนขับนะครับ ถ้าเราเปิดฝากระโปรงด้านหน้านะครับ มันก็จะสังเกตดูจะมีกระปุกสำหรับใช้สำหรับน้ำมันเบรกนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับนี่ครับที่เราเห็นนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ มีลูกศร สีเหลืองๆนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ ก็จะเป็นกระปุกสำหรับน้ำมันเบรกนะครับ ก็แนะนำให้เปลี่ยนถ่ายนะครับ ทุกๆ จริงๆ ถ้าใครสามารถเปลี่ยนได้ทุกปียิ่งดีนะครับ เพราะว่ามันจะเก็บดูดความชื้นทั้งคราบทั้งอะไรต่างๆ มากมายในระบบนะครับ ก็ถ้าเปลี่ยนถ่ายทุกปีได้ก็จะยิ่งดีนะครับ สำหรับผมก็จะเปลี่ยนถ่ายอยู่ประมาณสัก สี่ถึงห้าหมื่นโลนะครับ ก็ถือว่านานพอสมควรนะครับ เพราะว่าเราค่อนข้างใช้งานน้อยนะครับสำหรับใครที่ใช้งาน หนักๆทุกวันก็แนะนำเปลี่ยนทุกปียิ่งดีนะครับ ในส่วนของน้ำมันเบรกนะครับ โอเคนะครับ ก็เปิดกระปุกออกมานะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ดึงขึ้นนะครับ ก็จะเจอ นี่นะครับ ฝาน้ำมันเบรกนะครับ เปิดฝาขึ้นมานะครับ ก็จะให้เราหาไขควงแบนนะครับ งัด นี่นะครับ เป็นเป็นตัวกรองเศษ ฝุ่นนะครับ เวลาเราเติมน้ำมันเบรกนะครับ โอเคนะครับ สังเกตดูน้ำมันเบรกนะครับ สีมัน มาให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ คือสีของน้ำมันเบรกนะครับ มันเข้มมากนะครับ ผ่านการใช้งานมาประมาณสัก ห้าหมื่นโลได้นะครับ สีเข้มนะครับ ผมก็จะใช้อุปกรณ์นะครับ ตามที่บอกนะครับ เอามาปั๊มออกเลยนะครับ นะครับ พอปั๊มได้พอประมาณแล้วนะครับ สีน้ำมันเบรกนะครับ โอ้นะครับ สีค่อนข้างเข้มนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเติมน้ำมันเบรกใหม่ลงไปนะครับ ใช้น้ำมันเบรก Twister ดอท สี่ นะครับ ก็ก่อนเติมหาผ้ามารองนิดหนึ่งนะครับ ป้องกันถ้ามันหกอะไรมันจะกัดสีรถนะครับ สังเกตจะมีคราบน้ำดำลอยขึ้นมานะครับ ก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับจะจะสังเกตจะมีคราบเริ่มขึ้นมานะครับผมก็จะดูดออกอีกสักครั้งหนึ่งนะครับโอเคนะครับโอเคนะครับพอเราดูดแล้วก็เติมน้ำมันเบรกใหม่เข้าไปนะครับเดี๋ยวต่อมานะครับจะมาทำการไล่ทีละล้อกันนะครับเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวจะเริ่มไล่จากล้อหน้าไปก่อนนะครับอ่าโอเคนะครับผมไปกันเลยครับ โอเคนะครับก็ให้เราทำการหักพวงมาลัยออกมาทางขวาสุดเลยนะครับ ถ้าเราจะทำทางไหนก็หักออกมาทางนั้นนะครับอันนี้ก็คือทำฝั่งคนขับก็คือหักออกมา ตัวนอกรถตรงนี้นะครับตัวถ่ายมันก็จะอยู่ในจุดนี้นะครับโอเคครับ โอเคนะครับสังเกตนะครับตรงแม่ปั๊มมันจะมีจุกดำๆนะครับในส่วนของ ตัวนี้นะครับจุกดำๆนะครับ ชี้ดูนะฮะในจุดนี้นะครับ จะเป็นเจ้าตัวปล่อย น้ำมันเบรกออกมานะครับผมโอเคนะครับให้เรา เอาจุกดึงจุกดำนี้ออกแล้วก็ คลายน็อตเบอร์สิบนะครับก็ผมก็จะเสียบสายเจ้าถัวท่อ นะครับให้ดูกันนะครับโอเคครับ โอเคนะครับก็ต่อสายให้เรียบร้อยนะครับออกมานะครับ แล้วก็ใส่ น็อต ประแจนะครับเพื่อที่จะเตรียมได้คลายน็อตนะครับผม อันนี้ผมให้ดูนะฮะ ผมจะต่อในส่วนของวาล์วออกมานะครับเป็นวาล์วทางเดียว นะครับตามลูกศรนี้เลยนะครับ ชี้ออกมาทางด้านนี้นะครับก็จะใส่ไว้ในขวด นะครับโอเคนะครับผมต่อไปผมก็จะสตาร์ทรถแล้วก็ค่อยๆเหยียบเบรกนะครับแล้วก็ค่อยๆ คลายน็อตออกมานะครับโอเคครับ ค่อยๆเหยียบเบรกเลย อ่าโอเคนะครับพอเราไล่ไปแล้วล้อหนึ่งนะครับน้ำมันเบรกมันก็จะลงนะครับเราก็จะเติมเพิ่มไปอีกนะครับ ผมจะเติมไว้พอสมควรนะครับอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะไปไล่ล้อต่อไปกันเลยครับโอเคครับ ส่วนล้อฝั่ง ซ้ายนะครับก็เหมือนเดิมนะครับผมก็จะต่อวาล์ว เหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะคลายน็อตนะครับก็จะไล่สตาร์ทรถไล่นะครับเวลาสตาร์ท เบรกมันก็จะเหยียบค่อนข้างง่ายนะครับจริงๆไม่สตาร์ทก็ได้นะครับแต่ว่า ผมชอบเหยียบเบรกแบบนุ่มๆมากกว่านะครับโอเคครับ เหยียบเบรกเลย เหยียบปล่อยเหยียบปล่อยโอเค เกตดูน้ำมันที่มันไหลออกมานะครับมันค่อนข้างที่จะสีเข้มนะครับ เหยียบปล่อยเหยียบปล่อยเรื่อย เหยียบ เหยียบปล่อยเหยียบปล่อยเรื่อยๆ เหยียบปล่อยเรื่อยๆ เหยียบ เหยียบอีก ไล่จนมันใสนะครับ ใกล้ใสแล้วเหยียบอีก เหยียบอีก เหยียบ เหยียบอีก นิดนึง รอบนึง อ่าเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึง โอเค โอเคนะครับในส่วนของล้อหลังนะครับ ล้อหลังก็มุดมาทางด้านหลังเลยนะครับสังเกตดูจะมี นี่นะครับมันจะมีหัว เปิดจุกออกมานะครับจุกก็จะเป็นจุกดำๆแบบนี้นะครับ ครับที่ปลายจุกนะครับเปิดออกมาก็จะ เจอกับ ที่ปล่อยน้ำมันเบรกออกนะครับก็ให้เราเสียบสาย นะครับผมก็จะสตาร์ทรถเหมือนเดิมแล้วก็จะคลายน็อตนะครับ ก็จะเหยียบเบรกเหยียบปล่อยเหยียบปล่อยเหมือนเดิมนะครับผมโอเคครับ
เหยียบ อ่ะเหยียบเลยเหยียบเลยเลย เหยียบ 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 เหยียบไปเรื่อย เหยียบไปเหยียบไปเลย ตกไป เหยียบไปเลยเหยียบไปเหยียบไปเรื่อย เหยียบไปเลย เหยียบไปเหยียบไปไป เหยียบ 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 เออ เหยียบ
ครับผมก็เนี่ยครับก็ตอนนี้ผมก็ได้ไล่น้ำมันเบรคทั้งสี่ล้อนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับดูสีน้ำมันเบรคนะครับ ค่อนข้างที่จะคล้ำมากนะครับอันนี้ใช้มาประมาณสัก ห้าหมื่น กิโลได้นะครับไม่เคยถ่ายเลยนะครับก็วันนี้มีโอกาสว่างก็เลยได้ถ่ายนะครับนี่ครับสีมันค่อนข้างที่จะขุ่นนะครับเหมือนเป็นถ้าเป็นน้ำมันก็น้ำมันที่ไหม้นะครับอันนี้ก็ สีออกแบบโทนที่แบบเหมือนน้ำมันเน่าๆนะครับนี่ครับออกเหลืองๆนะครับเหมือนน้ำมันพืชนะครับ ก็ผมก็ไล่มาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับอันนี้ก็หมดไปหนึ่งกระป๋องนะครับหนึ่งลิตรนะครับหนึ่งลิตรกับอีกประมาณสัก ลิตรครึ่งนะครับอันนี้ก็ยังเหลืออยู่นะครับนี่ครับ อันนี้อันนี้หมดเกลี้ยงเลยนะครับ นี่ครับหมดเกลี้ยงเลยนะครับ ก็ตอนนี้ไล่ทั้งสี่ล้อจนน้ำมันมันใสนะครับอันนี้ครับที่มันมันคาอยู่ในสายยางให้ดูนะครับ ใสมากนะครับนี่น้ำมันนะครับนี่ ไล่แบบให้ใสแบบนี้ทั้งสี่ล้อนะครับจนมันใสๆเลยนะครับ ถือว่า ค่อนข้างดีนะครับสำหรับอุปกรณ์ตัวนี้ก็ โอเคเลยนะครับวาล์วทางเดียวนะครับเราไม่ต้องคอยกังวลว่าจะมีอากาศไหลเข้าระบบนะครับ นี่นะครับไล่ออกมาประมาณลิตรครึ่งได้นะครับแล้วก็ที่ปั๊มออกนะครับโอเคได้ได้ดูตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ เจ้าตัวกระปุกน้ำมันเบรคนะครับว่ามันจะมีปฏิกิริยายังไงนะครับตั้งที่บอกเมื่อต้นคลิปว่า น้ำมันเบรคตัวนี้มันเป็นฉายาคือเจ้าตัวขี้ฟ้องนะครับเดี๋ยวไปดูกันโอเคครับ โอเคนะครับสังเกตดูนะครับน้ำมันเบรคที่ที่อยู่ที่กระปุกนะครับ ตอนแรกสีมันใสมากนะครับสังเกตดูตอนนี้นะครับมันเริ่มเหลืองนะครับ ที่ว่ามันขี้ฟ้องนะครับเพราะว่ามันจะดันเจ้าตัว น้ำมันเบรกเก่านะครับหรือว่าจะเป็นพวกคราบคุบฝุ่นนะครับพวกพวกที่เกาะอยู่ตาม แม่ปั๊มต่างๆมันค่อยๆจะดันขึ้นมาสังเกตนะครับสีมันจะ เหลืองเข้มนะครับจากที่มันจะใสๆนะครับนี่แหละครับที่ว่าฉายานะครับน้ำมันเบรกขี้ฟ้องนะครับ ผมจำเป็นต้องทำการดูดออกแล้วก็เติมใหม่ดูดออกแล้วก็เติมใหม่จนกว่ามันจะ ไม่มีตัวไหนที่ไหลออกมาแล้วนะครับสังเกตดูมันจะมีคราบที่ไหลออกมานะครับ ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ โดยที่น้ำมันเบรกทั่วไปตามท้องตลาดนะครับมันไม่สามารถที่จะดันสิ่งสกปรกขึ้นมาได้นะครับจะมีบาง ตัวที่เนี่ยครับอย่างเช่นตัวนี้ก็สามารถไล่ออกมาได้นะครับ ผมก็จำเป็นต้อง ดูดน้ำมันเบรกตัวนี้ออกมาให้หมดนะครับแล้วก็จะเติมใหม่นะครับอันนี้ก็ทิ้งไว้ประมาณสักยี่สิบนาทีนะครับจะเห็นผลนะครับปฏิกิริยาของมัน นะครับ ท่านก็ลองไปเลือกซื้อกันดูนะครับ เท่าที่ผมใช้ของเดิมๆติดรถนะครับมันไม่มีแบบนี้นะครับต่อให้เราไม่ได้ปั๊มตัวเดิมออกมาหมดนะครับเราเติมเข้าไปใหม่มันก็จะใสตลอดนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับ ปั๊มออกมาแล้วนะครับหนึ่งรอบนะครับนี่ครับของ Twister นะครับอันนี้อยากแนะนำนะครับเพื่อนสมาชิก กระปุกหนึ่งที่ผมซื้อมาก็ประมาณสักสามร้อยห้าสิบบาทนะครับหนึ่งลิตรนะครับสามร้อยห้าสิบบาท สำหรับใครที่ไม่สกปรกมากก็ใช้หนึ่งลิตรนะครับสำหรับผม นะครับค่อนข้างสกปรกนะครับสองลิตรนะครับก็ไม่ไม่หมดนะครับยังเหลืออยู่นิดหนึ่งนะครับก็จะไล่จากกระปุกนี้เข้าไปก็น่าจะพอดีนะครับในปริมาณสองลิตรนะครับ โอเคนะครับตัวนี้เลยนะครับสำหรับที่ผมใช้วันนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมรอให้มันดันออกมาให้หมดเดี๋ยวผมจะปั๊มออกอีกแล้วก็จะเติมเพิ่มนะครับโอเคครับ เดี๋ยวจะเติมทิ้งไว้อีกสักประมาณสักยี่สิบนาทีเดี๋ยวมาดูอีกนะครับว่ามันจะยังมีสีเข้มๆแบบเหมือนเมื่อกี้อีกไหมครับอ่าโอเคนะครับ อ่าโอเคนะครับผมทิ้งไว้ประมาณสักยี่สิบนาทีนะครับน้ำ น้ำมันเบรกที่กระปุกมันเหลืองนะครับผมจะต้องทำการดูดออกเพิ่มเติมอีกนะครับอ่าโอเคนะครับ จะรองผ้าไว้นิดหนึ่งนะครับป้องกันน้ำมันเบรกไหล มาโดนอุปกรณ์ พอดูดออกมาแล้วนะครับ ก็จะเติมเข้าไปนะครับ ให้เต็มระบบนะครับ นะครับนี่ก็ น่าจะโอเคแล้วนะครับ ในส่วนของน้ำมันเบรคนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆกันเลยนะฮะ ครับมันก็จะใสๆนะครับ ก็เติมในปริมาณที่ไม่เกินขีดแม็กนะครับของ ของกระปุกน้ำมันเบรคนะครับผม โอเคนะครับ ในส่วนของการเปลี่ยนถ่ายนะครับน้ำมันเบรคนะครับนี่ครับผมก็ใช้ของ Twister นะครับ ในส่วนของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรควันนี้ก็น่าจะเดินทางมาถึงช่วงท้ายนะครับ ก็ ทำ คนเดียวนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ก็ให้ท่านหาอุปกรณ์ นะครับ ในการเปลี่ยนน้ำมันเบรคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวดูดน้ำมันเบรคออกนะครับ แล้วก็ตัววาล์วทางเดียวนะครับ ในส่วนของการปล่อยน้ำมันเบรคออกนะครับสำหรับวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ในส่วนของน้ำมันเบรคก็ท่านสามารถเลือกใช้เป็น ดอทสามหรือดอทสี่นะครับ ตามมาตรฐานของระบบเบรกของรถเรานะครับ ก็แนะนำให้ใช้ดอทสี่นะครับ รู้สึกว่าเบรกจะหนึบกว่าดอทสามนะครับ เพราะว่ามันจะทนความร้อนได้ สูงกว่านะครับ ในส่วนของน้ำมันเบรกในส่วนของดอทสี่ตัวนี้นะครับ อ่าโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านใดที่อยาก ดี ไอ วาย ทำเองก็สามารถทำเองได้นะครับ ไม่ยากนะครับ เพียงแต่ท่านมีอุปกรณ์ในการถอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน็อตถ่ายน้ำมันเบรคนะครับ แล้วก็ตัวดูดตัวอะไรนะครับ ไม่เยอะนะครับ อุปกรณ์ไม่เยอะนะครับ ในส่วนของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรคนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านไว้เพียงเท่านี้นะครับหากทุกท่านมีข้อสงสัยยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยนะครับหรือมีข้อบกพร่องจุดไหนก็เพิ่มเติมข้อมูลกันได้นะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องของเราด้วยนะครับ